ย็นนี้สมศรีเป็นคนทํากับข้าวให้แม่ยากินนะคะสมศรีก็ไม่รู้จะทําอะไรให้กินเนาะก็เลยทําเนื้อตุ๋นเหมือนเซาแอฟริกาทาเมื่อก่อนสมศรีอยู่เซาแอฟริกาเนาะสมศรีก็อันนี้เป็นเนื้อนองลายนะเจ้าความจริงจะเอาเนื้อหางนมะันอะหางวัวมาสุปแต่อันนี้เป็นเอามันไม่มีเนาะมันเป็นวันยุทธนะคะก็เลยเอาเนื้อนองลายเจ้ามาตุ๋นมาเจียให้มันหอมหอมเสร็จแล้วก็ใส่ หอมกับกระเทียมลงไปพัดแป๊บหนึง่งเสร็จแล้วก็ใส่วายแดงนะคะลงไปถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้เสร็จแล้วก็ใส่พักทุกอย่างลงไปเจ้าแล้วก็ตุ๋นไว้ประมาณสามชั่วโมงนะคะสมศรีจะใส่เกลือแล้วก็รสดีแล,ะะลดด้วก็พริกไทยนะคะลงไปแล้วก็ตุ๋นไว้เลยเจ้าสามชั่วโมงเดี๋ยวน้ามพักน้ามทุกอย่างอ่มันจะออกมามันก็จะมีน้าเองนะคะ ันนี้สมซิมได้ใส่น้ำนะเจ้าพอตุ่นเสร็จแล้วน้ำมันก็จะมีมาเองนะคะสามชั่วโมงผ่านไปไวแมันก็หกเร็จแล้วอันนี้จะไปกินข้าวแล้วนะคะเราก็จะตักแยกอันนี้อยู่เล็กนิดหนึองก๋วยเตี๋ยวข้าวไม่อร่อยก๋วยเตี๋ยวไม่ใหญ่ ฉันคิดว่ามันอร่อยแม่ย่าบอกพอสีสันน่ากินมากสมศรีก็ะกัวว่ามันไม่อร่อยคุณจะาครอบกับโกบแกรมต้องกลัวยฉันคิดว่ามันอร่อย

inside the land. No, more, uh driving about three hours. Big, big, big casino. You know, Sun City. Yeah. What er, Sun City Luxembourg. Luxembourg. You know. Me and my name You I have a cousin uh, who.

yeah, why not? He okay, bad? no, no, no. He's off. i just scared you not eat. Some people not eat. I, uh, I, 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 I think. If yeah, not, because I make you for you all the time. Yeah. Mm. Very good, very tasty. Yeah. Thank you, more You see, I got the people. People eat. What? what? Not least, look like a list. polenta. A leaf? That yellow. Why one? why one? Yellow one. Yeah, but it's um, like when you make it's like dye, dough. Yes. Ja, ja. African, that's African. All yes, over Africa, yes, yes, yes. De, de spiser den der sådan... en sådan det, Ja, polenta ting, yeah. som de så tager... Cook Hvor meget kan det hun How much cinnamon use? meget Hvor meget kanel? That brown, oh, you also use for cake, apple cake. In yellow. Yeah. yeah. I don't put. You not put cinnamon? No, I forget. Ah, I didn't forget. What do you put inside? I don't put nothing. I just... I put on salt, pepper, only that. No, I <laughs> forget. <laughs> <laughs> That's why I think... Why I'm not... ทำตีบ <that> oh no ้านเครื <th <under> ่องมันเดียวจะครบกว่านะคะมาอยู่ที่นี่กับเื่องกับใครครบตัวใดสมศรีอยากถามไม่เท่าหลายรอบนะบางทีเขาก็ลืมไปเลยก็เล่นได้ใส่จะครอบถามว่าเธอไม่ได้ใส่อันนี้เธอไม่ได้ใส่นี้ฉันลืมถ้ใส่อย่างฟองสมศรีก็บอกตามที่ใส่เกลือใส่พริกไทยใส่โรตีแค่นั้นแหละนองนันฉันได้ใส่ยังเลย ฉันอยากจะหามันไม่ใช่บ้านตัวเองไงเนาะถามว่าหาได้อาหาได้ถามได้นะคะแต่ว่าเขาก็เก่งใจเปเนานะมีอย่างก็ใส่ใส่ไปแหละมันออกมามันก็อร่อยเลยไม่ยากกินนั้งสองสามจานแล้วนะไม่ยากชอบขนาดนี่แหละเจ้ากินเขาก็ขอบควันี่แหละจะลดความวันสรุปจ้ำกินก,น,กนได้นะคะพอเราเปิดคนทำมามันไม่ยากต้องกินละข้าวพร้อมหน้าพร้อมตานะคะขอบคุณทุกท่านนะคะติดติดต,ตาม